มาบ้านลูกสาวแล้วลูกสาวมาเลี้ยงอีกแล้ว
给你知妈咪食妈咪的 birthday 啊！我是共我公司的呢。
Birthday อ่ะ
啊。
พาตัวเล็กมาด้วยดูกินข้าวกินข้าวกับ
看什么？
เนี่ย ไอ้เยอะจิป้าไอ้เยอะเยอะจิป้า กินข้าวกับไข่ กินข้าวกับไข่ยังควันสองที่กินแล้วข้าวกินข้าวได้ไอ้เยอะ เอาซื้อมา เอาชื่อไหม เอาชื่ออ่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อืมอ๋ออร่อย อืม อยากกินอยากกินอยากกิน อะไรมาเด็กอยากกิน นุยไหลบยนุยบัว วันนี้วันเอ่อวันที่ยี่สิบเอ็ดวันเกิดวันนี้ลูกสาวมาเลี้ยงเพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดนั้นกินเจอยู่กินเจแล้วก็นี่ก็มาเลี้ยง กินไม่อั้นค่ะตรงนี้กินตรงนี้หมดแล้วก็ไปเอาได้อีกกินไม่อั้นโอเคนะคะ มาทุกคนมากินด้วยกันบีบีคิว อาหารจานเด็ด <laughs> วันนี้กินเจเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วหลายวันแล้วสองสามวันแล้ววันนี้ก็ ทำอาหารกินเอง วันนี้ทอดไก่ น่อง น่องด้านบนน่องด้านล่าง แล้วก็แกงส้มกุ้ง มี แตงกวามาทุกคนกินข้าวกันวันนี้นะแฮททำกับข้าววันนี้ทำแกงส้ม ไอ้เครื่องแกงส้มนะเคยบอกไว้แล้วนะคลิปหลังๆเคยบอกว่าใส่อะไรมั่ง แฮททำเองแกงส้มปักใต้ แกงส้มกุ้ง ใส่ อ่า หัวไชเท้า แล้วก็ ปักขะไม่ใช่ปักขะ ไม่ใช่ไซซิมก็ปักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งมาทุกคนมากินข้าวด้วยกัน ทอดไข่วันนี้กินกันสองคนลูกชายพอดีลูกชายก็ออกไปข้างนอกโอเคนะคะอย่าลืม ถ้าอยากจะกินแกงส้มก็ไปดูคลิปหลังๆโอเคนะคะ
忘记了。
อาหารมาแล้วทุกคน
小的，
小的啊。
这个可以给多一个吗？我给多一个拼盘。
แปะจำกี
这样这样，
แปะจำกี
这样这样。
น่ากินมากเลย
你的你的大饭好像小贩哦。
是是是
讲讲你是吃过啊，
น่าทุกคนมากินลักซา
好吃啊。
ขนมจีนมาเลเซีย
好吃哦。
ขนมจีนมาเลเซียลักซาลักซา
因为我我没有这样喜欢吃阿萨姆拉沙的。
ใส่กุ้ง ใส่กุ้งใส่ปลา
但那个端的它不算阿萨拉萨，
เส้นใหญ่มาเลเซียนะขนมจีนเส้น
咖喱香拉沙，
小拉萨。
ใหญ่ ขนมจีนลักซา บ้านเราบ้านเราก็ขนมจีนที่นี่ก็คือลักซา
跟泰国味道一样的，
แต่ว่ามันเส้นไม่เหมือนกันเส้นอันนี้เส้นใหญ่ใหญ่
这样哈。
阿罗萨香拉沙不是泰国青色拉沙。
มีใส่ปลาด้วย ใส่ปลา
哇，咁蒙古包，
หนุ่ย
都没有，
嗯，
แห
有啊，
กุ้ง
有啊。
有没？
小心啊。
กุ้งใส่เป็นหัวแบบนี้เลยดูใส่เป็นตัวแบบนี้เลยไม่ไม่ทำให้สวยเลย
哎，
我们超你。
ขึ้นชื่อนะคะที่นี่ขึ้นชื่อ
啊。
ขึ้นชื่อลักซาอร่อยมาทุกคนมากินกัน